Stop
โอ้ stop stop ทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ด้วย
เอียงหัวนิด
อ้าวเอียงหัวเหรอ
เอาพาลูกกินดิน
พิงไม่มาทำไมไม่เอาลูกมาด้วย
เรียกมาอยู่เดี๋ยวไม่มา ปล่อยมันไหมเนี่ย
ปล่อยก่อนก็ได้เพราะอยู่
มามา
กินดินนั่นไง อีกตัวหนึ่งไม่มาเลย
เดี๋ยวจะไปเอาน้องมาด้วย เอาน้องมาค่ะ อยู่กับป้าป่าแล้ว น้องหนูเรียก
เด็กกินดินเด็กกินดิน
ไม่มา
เด็กกินดินนี่ว่า เด็กกินดินเห็นไหมเนี่ย คุณแม่ทำอะไร เออสื่อ ก็คือมีเงินซื้อข้าวให้กินอยู่ เด็กกินดินนะครับสอนกันดีดี ขุดขุด ขุดครับขุดนั่นล่ะ อันนี้ก็คุณแม่ถ้วยฟูนะอันนี้ก็คุณลูกขนมถ้วยนะ มันไม่หนีไกลกันนะแม่ก็ชื่อถ้วยลูกก็ชื่อถ้วยครับ ผู้ใดชื่อจานวะว่าเข้าใจกัน <laughs> ใครชื่อจาน <laughs> มีคนชื่อจานไหมบ่แม่นมาวันละบ่ได้ใจนะ <laughs> จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน คุณถ้วยจะไปไหน ถ้วยฟรูคำฟรูครับคำฟรู อ๋อ เอาเลยตามสบายเลยลูกถ้วยเดี๋ยว <laughs> อาบน้ำแน่นอน เออ นั่นแหละดีมาก ไปพรวนดินเลยนั่นแหละดีมากไปไหนไปไหนไปไหนแกไปไหนปล่อยปล่อย เดี๋ยวดูก่อนนะ แต่สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีครับ ถ้วยครับผมถ้วยครับวาย แลบกินดินแล้วก็มาเลียหน้ากูนี่นะ แต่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 ไม่ให้แม่ไปให้แม่ไป ไม่เอาไม่ให้ไป ขี้เกียจวิ่งไล่เด็กแอ อาบูอาบูโอ้เอาแต่ใจตัวเองนะครับ โอ้ย ฮั่นเดียฮั่นน่ะ มานี่ โอ้ยหน้ากูมิแต่ขี้ดิน เร็ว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  มาชม สวนมะละกอของคุณตานะครับ อ้าวคุณเล่นแห้งนะบัดนี้อะไรเร็วเร็วเร็วเด็กชาวสวน เด็กชาวสวนที่รักทุกคน โอ้โหเล่นลูกแรงมากเลย เป็นการฝึกให้ลูกซาดิสนะครับนี่คือแผนการฝึก มันไรนี่ โอ้เอาวิ่งไล่กันมานะครับวิ่งไล่กันมา อันเชีย พิงพิง อันน่ะอันน่ะอันน่ะ เอา สูเล่นมะละกออันฮักนี่ตูเตรียมตัวเลย
เมื่อย ถือไม้มาเลยแบบนี้
<laughs> ถือไม้มาเลยอ่ะ เอาตาย เล่นลูกแรงแรง แรงมากนะแบบ เล่นแรงอ่ะเล่นแรงอ่ะ เฮ้ยมึง เล่นแรงเกินไปหรือเปล่าที่รัก เอา เออ นั่นไง